ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนในการสร้างส่วนที่ใช้ในการปรับมุมเอียงของโต๊ะเขียนแบบ โดยคลิกไปที่เครื่องมือลายเพื่อทำการร่างเส้นก่อน โดยจะทำการร่างเส้นจากจุดนี้ จากจุดกึ่งกลาง ทำการร่างเส้นไปยังด้านหน้าของขาโต๊ะ จากนั้นที่จุดกึ่งกลางนี้ใช้คำสั่ง Cursor ในการวาดรูปวงกลมขึ้นมา โดยให้มีรัศมีเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตร จากนั้นคลิกเลือกเส้นที่ไม่ต้องการออกไปโดยการ Delete จากนั้นใช้คำสั่ง Push Pull ในการดึง ดึงขึ้นมา โดยให้มีความยาวเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตร จากนั้นในส่วนด้านบนหรือในส่วนนี้ ให้ใช้เครื่องมือลายในการมาร์กเส้น โดยให้มีความยาวเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม จากนั้นใช้เครื่องมือ Cursor หรือเครื่องมือวาดรูปวงกลม วาดรูปวงกลมขึ้นมาให้มีรัศมียาวเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตร ลบเส้นที่ไม่ต้องการออกไป จากนั้นใช้คำสั่ง Push Pull ในการยืดให้มีความยาวเท่ากับวงกลมอันแรกนี้ โดยนำเครื่องมือไปทับกับวงกลมอันแรกนั่นเอง ก็จะทำให้วัตถุทั้งสองมีความยาวเท่ากัน ขั้นตอนต่อมาเราจะทำในส่วนที่ใช้ในการปรับความเอียงของโต๊ะหรือปรับมุมองศาของโต๊ะกัน คลิกไปที่เครื่องมือลาย จากนั้นทำการคลิกที่จุด center ของวงกลมอันแรก จากนั้นคลิกไปยังจุด center ของวงกลมอันที่สอง จากนั้นให้ใช้เครื่องมือลาย คลิกไปยังจุด คลิกไปยังจุดของเส้นตรงด้านล่าง โดยให้เพิ่มความยาวไปตามแนวเส้นสีชมพู ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตร จากนั้นเราจะทำการทำให้เส้นนี้กลายเป็นวัตถุสามมิติขึ้นมา โดยให้เป็นรูปทรงกลม คลิกไปที่เครื่องมือ Cursor จากนั้นทำการวาดรูปวงกลมในแนวแกนสีแดง โดยเราสามารถทำการกดชิปเพื่อเป็นการรักษาระดับของวงกลม คลิกตรงจุดปลายของเส้น จากนั้นทำการลากวงกลม โดยให้มีรัศมี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมตร คลิกอีกหนึ่งครั้ง ก็จะเกิดระนาบสองมิติที่เป็นวงกลมขึ้นมา จากนั้นให้ทำการเลือกเส้นที่ทำการร่างไว้แล้ว ให้ทำการกดชิปเพื่อเลือกเส้นทั้งหมด จากนั้นเราจะทำเส้นนี้ให้กลายเป็นวัตถุสามมิติโดยมีรูปแบบเป็นวงกลม คลิกที่เครื่องมือ Follow me จากนั้นคลิกไปยังพื้นระนาบของวงกลมนี้ ก็จะทำให้วัตถุนั้นเกิดเป็นวัตถุสามมิติขึ้นมา ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการยืดในส่วนที่เป็นวงกลมด้านล่างนี้ ออกไปเป็นระยะ ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตร ก่อนอื่นนั้นเราจะต้องทำการลบในส่วนของวงกลมนี้ออกไปก่อน เมื่อเราลบวงกลมในส่วนนี้ออกไปแล้ว จากนั้นให้เราทำการคลิกที่เครื่องมือ Arc เพื่อทำการวาดรูปวงกลมขึ้นมาใหม่โดยค่าของรูปวงกลมนั้นจะมีรัศมีเท่าเดิมนั่นก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตร จากนั้นเราก็จะได้รูปวงกลมตามแนวเดิม จากนั้นจะเห็นได้ว่าจะเหลือเส้นค้างที่เป็นเส้นวงกลมของเส้นเก่าอยู่ ให้ทำการคลิกลบแนวเส้นเก่าของวงกลมนั้นออกไปเมื่อเราทำการวาดวงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะทำการดึงพื้นผิวของวงกลมนี้ออกไป โดยใช้คำสั่ง push pull ในการดึงออกไป โดยดึงออกไปให้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เมตร จากนั้นในส่วนด้านบนของชิ้นงาน ก็ใช้คำสั่ง push pull ในการดึงให้มีขนาดเท่ากันกับในส่วนด้านล่าง ดังนี้ และในส่วนด้านล่างนั้นจะทำการตกแต่งเพิ่มเติมโดยใช้เครื่องมือ Offset วาดวงกลมขึ้นมา โดยให้มีรัศมีเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมตร ดังนี้ จากนั้นใช้คำสั่ง Push Pull ในการดึง โดยทำการดึงออกมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมตร ทั้งด้านในและด้านนอก จากนั้นทำการลบเส้นที่ไม่ต้องการออกไปนั่นเองเมื่อลบเส้นที่ไม่ต้องการออกไปแล้วจะทำให้ผลงานดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนต่อไปจะไปทำในส่วนด้านข้างที่เหลือกันอีก โดยใช้เครื่องมือลายในการมาร์กจุดก่อน ดังนี้ จากนั้นที่จุด Midpoint ใช้เครื่องมือ Cursor ในการวาดรูปวงกลมขึ้นมา โดยให้มีค่ารัศมีเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตร และในส่วนด้านบน ใช้เครื่องมือลายในการลากเพื่อทำการมาร์กเส้น ไปเป็นระยะ โดยให้มีความห่าง ศูนย์จุดศูนย์สาม เมตร จากนั้นใช้เครื่องมือ Cursor ในการวาดรูปวงกลมให้มีรัศมี ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตร และลบเส้นที่ไม่ต้องการออกไปจากนั้นจะใช้คำสั่ง Push Pull ในการดึง โดยให้มีระยะห่าง ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตรนั่นเอง ทำทั้งด้านบนและด้านล่าง จากนั้นเราจะใช้เครื่องมือลาย คลิกตรงจุด center หรือจุดศูนย์กลาง แล้วลากไปยังวงกลมด้านบน จากนั้นที่จุดด้านล่างทำการลากเพิ่มเส้นความยาว ให้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตร โดยลากไปในแนวแกน โดยทำโดยให้เส้นปรากฏเป็นสีชมพู จากนั้นทำการวาดวงกลมขึ้นมาโดยใช้เครื่องมือ Cursor ซึ่งจะทำการวาดวงกลมในแนวแกนสีแดง คลิกจุดที่ต้องการวาด โดยให้วงกลมมีค่ารัศมีเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมตร จากนั้นเราจะทำการสร้างเส้นที่เรามาร์กเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เกิดเป็นวัตถุสามมิติขึ้นมา ซึ่งจะเป็นวัตถุทรงกลมตามที่เราได้ร่างแบบเอาไว้แล้ว คลิกที่เส้น พร้อมกับกดชิปบนคีย์บอร์ด จากนั้นใช้คำสั่ง follow me ในการขึ้นรูป คลิกไปที่พื้นผิวของระนาบวงกลม จากนั้นเราจะทำการดึงในส่วนของวงกลมนี้ออกไป ซึ่งจะต้องทำการลบในส่วนพื้นผิวของวงกลมนี้ออกไปก่อน แล้วทำการวาดใหม่ ดังตัวอย่างที่ผ่านมาแล้ว เมื่อเราทำการลบวงกลมออกเรียบร้อยแล้ว ทำการวาดวงกลมใหม่โดยใช้เครื่องมือ Arc จากนั้นทำการวาดรูปวงครึ่งวงกลมใหม่ดังนี้ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้เครื่องมือ Push Pull ในการดึง โดยให้มีความห่างจากขอบโต๊ะเขียนแบบ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เมตร คลิกเมื่อได้ระยะตามที่ต้องการ จากนั้นในส่วนด้านบน ก็ทำการใช้เครื่องมือ Push Pull ในการดึงให้มีความห่างจากขอบโต๊ะที่เท่ากัน ขั้นตอนต่อไปทำการลบเส้นที่ไม่ต้องการออกไป หรืออาจจะทำการซ่อนเส้น แล้วแต่ความสะดวกหรือความต้องการในการเขียนแบบโต๊ะนั่นเอง ต่อมาเราจะทำการ offset พื้นผิวในส่วนด้านล่าง โดยคลิกไปที่เครื่องมือ offset จากนั้นทำการ offset ออกไปยังด้านนอก โดยทำการ offset ให้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมตร จากนั้นใช้คำสั่ง push pull ในการดึง ดึงพื้นผิวออกมาโดยให้มีความห่างเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมตร เช่นกัน ทำทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ จากนั้นลบเส้นที่ไม่ต้องการออกไป ดังนี้